วิธีการสร้างโชคดีให้กับชีวิตได้ง่ายๆ สบายๆ ทุกที่ทุกเวลานะครับ นั่นคือการฟังเสียงสวดมนต์นะครับ เราสามารถเปิดฟังได้ใน YouTube นะครับ สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะขึ้นรถลงเรือ <coughs> เดินทางทำงานบ้าน หรือว่าขณะเราทำงานก็เปิดฟังเบาๆ ใส่ small talk นะครับ หรือว่าขณะขับรถกลับบ้านหรือว่าไปทำงานเราก็สามารถที่จะฟังได้ หรือว่ามีโอกาสก็สามารถเปิดฟังได้ 5 นาที 10 นาที แค่นี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ยิ่งเราฟังได้นานเท่าไหร่ชีวิตของเราจะยิ่งเบาโปร่งโล่งสบาย จะรู้สึกว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต เป็น <coughs> คลื่นพลังงานที่เป็นมงคล เป็นคลื่นพลังงานแห่งความสุขความเจริญพลังงานบวกๆนะครับ เพราะเสียงสวดมนต์เป็นคลื่นพลังงานนะครับ ฉะนั้นคลื่นพลังงานที่มงคลที่ดีจะดึงดูดสิ่งดีๆ เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนดีๆ สิ่งที่ดีๆ เป็นมงคลเข้ามาสู่ชีวิต จะช่วยให้ชีวิตของเรามันปลอดโปร่งโล่งสบายคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับทำอะไรก็ราบรื่นเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเรา <coughs> รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ราบรื่นมันมีปัญหาเราก็สามารถที่จะเริ่มเปิดฟังได้ มันจะช่วยให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขึ้น และยิ่งเราสามารถพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ไปสวดมนต์ไหว้พระได้ยิ่งดี อันนี้ก็จะยิ่งเพิ่ม upgrade level ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเราเริ่มจากการฟังแล้วค่อยเริ่มทำก็ได้นะครับ ฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆ เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพิ่มความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตนะครับ ฟังเสียงสวดมนต์นะครับ วันละเล็กวันละน้อยสะสมบุญกุศล แล้วก็สะสมพลังงานดีๆไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตของเรามันจะเจริญก้าวหน้านะครับ วันนี้หนุ่มก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดท่านชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครทำขอให้รวยรวยรวยนะครับ สบายใจได้ไปต่อ สวัสดีครับ